วัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC ตอนนี้พี่ก็มาอยู่ที่ทะเลแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะทะเลแล้วน้ำก็นิ่งมากเนาะทุกคนและพี่ก็ได้เก็บกุ้งที่ตากเอาไว้นะคะ ใส่ถุงแพ็คเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นกุ้งชุดแรกเนาะทุกคนที่พี่ได้ไปตักเอาเนาะพี่ก็เอาไปใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ และตอนนี้พี่ก็จะมาหาใหม่ค่ะทุกคน นี่พี่เห็นน้องกุ้งเยอะแยะเลยค่ะ ที่โต้คลื่นอยู่นะคะ แต่ว่าตัวเล็กมากค่ะทุกคนพอตักเข้าไปถึงบ้านนะคะ รู้เลยค่ะว่าตัวเล็กมาก แต่วันนี้เราจะหมานหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เรามาตั้งกล้องแล้วก็ไอ้ดูก่อนนะคะทุกคนเพราะพี่จะตักแถวนี้ค่ะนี่เพราะพี่อยากจะได้กุ้งตัวใหญ่ๆเพราะว่ากุ้งตัวใหญ่นี่โอ้โหสวยมากนี่ค่ะ เดี๋ยวพี่จะลงมือเลยนะคะ ซ่อมถ้าพี่ บอกตรงๆเลยนะคะ FC ถ้าพี่ถ่าย คลิปนี่มันไม่หมานนะคะ FC มันเป็นอะไรไม่รู้นะ พี่อยากจะได้เอาตัวใหญ่ๆเพราะว่าพี่ไปเห็นแล้วตอนที่เราตากนะคะ FC โอ้โหมัน มันแดงมากแล้วก็มันมันน่าทานมากค่ะทุกคน เอาไว้พี่ว่าจะเอาไว้ไอ้ นี่ตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะเนี่ย เวลาเอาไปคั่วน่ะโอ้โหมันแดงน่าน่าทานมากค่ะทุกคน นี่ได้ประมาณสักยี่สิบตัวค่ะ เพราะว่าตักแป๊บเดียวเนาะเดี๋ยวพี่จะอุ้ย เดี๋ยวพี่จะตักอีก เพราะว่าตรงนั้นน่ะโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้นะสุดยอดเลยแหละ แต่พี่อยากจะได้ตัวใหญ่ก่อนนะคะ ทุกคน เพราะตรงนั้นมันไม่ค่อยมีตัวใหญ่ให้เรานะ หรือว่าเราจะไปตัวตรงนั้นเลยค่ะ FC กุ้งมันหายหมดเลยมั้งนี่ มันคือจิจ่อยแท้ แต่พี่คิดว่าเวลาพี่ถ่ายคลิปนะมันไม่หมานนะ มันไม่หมานให้พี่เลยอะทุกคน โอ้ยได้ตัวใหญ่อยู่ พี่ว่าพี่จะเลือกเอาแต่ตัวใหญ่ๆนะวันเนี้ย เพราะว่าตัวเล็กนี่พี่ได้ตั้งถุงหนึ่งถุงประมาณสิบโลอะทุกคน เอ้ยสิบลิตรบอลิตรบอมันเขียนบอกนะเต็มถุงเลยค่ะ FC ว่าอยากจะได้ตัวใหญ่ๆ ถ้าตัวใหญ่ๆต้องเอาเอ็นเขียวค่ะทุกคน เพราะเอ็นเขียวมันจะคัด นี่ต้องมานั่งเลือกอะไรนี่ วันนั้นนั่งไปตักตรงนั้นได้เนาะ เราไปตักตรงนั้นกันเลยดีไหมคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปตักตรงนั้นกันเลยเนาะ เอามา เอาสักอันดูสิ เดี๋ยวเราเอากล้องไปด้วย เอากระเป๋าไว้นี่เลย เอาแต่กล้อง เดี๋ยวเราไปตรงนั้นกันดีกว่าทุกคน สีตอนนี้พี่ก็มาถึงตรงนี้แล้วนะคะ พี่จะให้ทุกคนดูนะคะนี่ นี่ ทุกคนเห็นน้องกุ้งไหมคะ กุ้งอะ่ะ โอ้ยกลัวกล้องจะตกเปล่าวะ ตักให้ดูดีกว่า เพราะว่า FC มองไม่เห็นหรอกค่ะ เพราะว่าคลื่นมันใน ไอ้น้ำมันในนั่นเนาะละลอกของคลื่นหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเดี๋ยวเราหันกล้องกลับดีกว่าโอเคค่ะ FC ตอนนี้พี่ก็ตั้งกล้องแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะตักให้ดูค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวพี่จะตักให้ดูนะ แต่ว่าเราก็ยังอยากได้อีกเพราะว่าแป๊บเดียวเขาก็จะไข่เสร็จเขาก็จะพากันลงไปน้ำลึกแล้วค่ะ FC เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วพี่ก็อย่างนี้เลยพี่นึกว่ากุ้งมันจะยังไม่กลับ แต่พอมันไข่เสร็จมันก็ลงไปเลยนะคะ ค่อยมีตัวใหญ่อย่างที่เราคิดนะ แต่หมานสุดๆค่ะทุกคน นี่ ตักแค่ครั้งเดียวนะคะ FC นี่ค่ะ FC เห็นไหม นี่ค่ะ กุ้งล้วนๆเลยนะคะ FC นี่อันนี้ก็มีหน่อยหนึ่งนะคะนี่ แต่เดี๋ยวพี่จะใส่อันนี้ลงไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ต้องเลือกออกนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่า ไปถึงบ้านจะได้ไม่เหนื่อยเราค่ะทุกคน แต่โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลย เดี๋ยวพี่จะให้ดูชัดๆนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กุ้งล้วนๆค่ะ FC นี่ เทลงไปเลย เนี่ยพี่อยากได้ตัวขนาดนี้ค่ะ FC นี่ เนี่ยโอ้ยหมานอีกแล้วทุกคน หมานหมานนี่นี่นี่เดี๋ยวพี่จะหันกล้องไปทางนี้เนาะมันจะได้เห็น นี่นี่ค่ะ FC นี่ เดี๋ยวพี่จะตักอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่ามันไม่หมดง่ายหรอกตรงนี้ค่ะทุกคน เพราะว่ามันยิ่งเราตักมันยิ่งออก เพราะว่าข้างล่างเนี้ยที่พี่พี่เหยียบนี่นะคะทุกคนมันเป็นมันเป็นโพรงค่ะ FC มันจะเป็นรูน้อยๆ ประมาณสักเท่าปลาช่อนของเราอ่ะ เข้าไปได้ค่ะ FC โอ้ยอย่าเพิ่งมาสิคลื่นก็ได้ คนกำลังตักกุ้งอยู่ไหม สวิงเรามันลึกพออยู่แล้วค่ะทุกคนเลยตรงนี้นะโอ้ยไม่ทันค่ะทุกคนนี่ขนาด คิดดูตะข่ายพี่นะใหญ่ขนาดไหนยังไม่ทันมันเลย มันจะอยู่ลึกๆนะกุ้งตัวใหญ่ไอ้ว่าแล้วเชียว นี่แหละอย่างนี้แหละที่พี่อยากได้นะเพราะว่าตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากในกระเป๋าพี่อยู่ตรงนู้นไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าพี่จะไปเอาตรงซอกหินค่ะทุกคน เพราะว่าซอกหินมันมีแต่ตัวใหญ่ นี่ค่ะ FC นี่มีตัวใหญ่นะคะนี่ เดี๋ยวพี่จะให้ดูตัวใหญ่นะ มีอยู่ประมาณสักแปดเก้าตัวค่ะทุกคน นี่ค่ะแปดเก้าตัวมีแต่ตัวแบบนี้ค่ะนี่ นี่ ตัวบักเอฟเลยค่ะนี่ อันนี้เท่ากับหัวแม่โป้งมือเลยนะคะ ตัวใหญ่เนี่ย มันอยู่ใต้ลึกนะ ตัวใหญ่อะเดี๋ยวพี่จะแคปจอก่อนเห็นไหมคะนี่ตะข่ายอันนี้ เราเขย่าอย่างนี้ไม่มีทางร่วงค่ะ นี่ไม่มีหลุดเลยค่ะ FC พี่แคปจอตัวใหญ่ๆไว้แล้วนะคะ FC เดี๋ยวพี่ก็เทแล้วเพราะว่ามันกระโดดออกได้ค่ะ FC นี่พี่จะไปเอาตรงนั้นเลยนะคะ ตรงมุมนั่นค่ะทุกคนก่อนนี่ค่ะ ต้องใส่เข้าไปลึกๆอย่างนี้เลยนี่ เพราะว่ามันจะอยู่ใต้นี้ค่ะ FC ว้ายว่าแล้วเชียว ว่าแล้วเชียว ถึงจะสี่ตัวก็เอา ดีกว่ามันหลุดเนาะ FC เนาะ นี่สี่ตัวค่ะ มีแต่ตัวบักเอฟค่ะ ต้องเลือกไอ้สาหร่ายไปด้วยนะคะ FC เพราะว่าเยอะมากสาหร่าย ไม่ใช่คนเอากระเป๋าเรานะ แต่ว่าคนฝรั่งเขาไม่มีขโมยเหมือนบ้านเราหรอกค่ะฝรั่งเขาไม่ขโมยเหมือนบ้านเราค่ะทุกคน เพราะว่าฝรั่งเขาไม่ เขาก็รู้อยู่ว่าเราไม่ติดเงินสดหรอก แต่ว่าพี่มีเงินสดอยู่ <laughs> เขา <laughs> ไม่กล้าที่จะเสี่ยงหรอกค่ะไปอันนี้ถ้าจะเราลงได้นะ <laughs> นี่ค่ะ FC พี่ต้องย้ายกล้องไปตรงนั้นแล้ว นี่ค่ะ แต่หอยเยอะมากค่ะ FC เนี่ยหอยเยอะมากค่ะนี่ จะอยากได้กุ้งใหญ่อะ Rejer? Ja, masser. แต่ men ikke så store jo. De er kun uh, mange små rejer. Se her. Der.
Gud.
<laughs>
Hvor er du god.
Ja, tak. Det er ikke mig gode, det er det der <laughs> net.
Det Ja, men det vidste jeg ikke, man kunne.
Ja.
Jeg fisker kun efter fisk. Jeg fanger aldrig noget. Så.
Er rigtigt.
Ja.
Men mange de fanger hornsfisk her.
Nå ja, det har jeg fanget. Ja, ja.
Ej, spiser du også?
Nej, nej, jeg sætter dem ud igen.
Ej, du er ond.
Er jeg ond?
<laughs>
Nå, okay.
Nej, det siger man lige, fordi du... <laughs> Hvorfor du, du spiser ikke fisk?
Nej, jeg spiser ikke.
Og det laver for sjov, eller hvad? Eller for hygge?
Ja, ja, det er bare for sjov.
Åh, se her, se her.
Hold da op. De er gode at fange også, altså andre fisk på, sådan nogle, ikke?
Jo.
Men, men fanger du dem bare her?
Jeg fanger her, jeg, jeg mine tasker dernede, fordi, fordi den er, den er store, store sammen, sådan de gemmer sig ind i sten.
Nå.
Ja.
Hvad laver du så, sådan noget suppe eller noget?
Nej, nej, ikke suppe. Jeg bare stikker ind i stegepanden, og så, og så tørrer jeg, og så laver en anden slags sammen med kiks.
Okay. Nå.
Mm.
Sejt. Må jeg godt fiske her?
Ja. Jo, jo, du må godt, fordi jeg lige kommer og prøve her, fordi min tasker dernede. Jeg skal gå lige et øjeblik. Ja, det går ikke noget, du bare tager det. Det er ikke min egen. <laughs> Der står her og fish. Ja, alle sammen. Jeg har set, han står her op her. Så fanger han. Er det dig, jeg har set? <laughs> Jeg kan ikke huske. Jeg husker aldrig. <laughs> De ansigter. European mennesker ansigter eller lige sammen på hinanden. <laughs> ซอฝรั่งเขาไว้นั่นก็ FC เขาของมาตกปลาตรงนี้ตกไปสิมันไม่ใช่ที่ของฉันเนาะมันเป็นที่ส่วนรวมใครตกก็ได้ แต่ FC ฟังออกไหมคะเขาบอกเขาไม่ได้กินปลานะคะเขาตกแล้วเขาก็ปล่อยเลยค่ะเสียดายพี่บอกว่า <laughs> ใจร้ายจริงวะโหดร้ายเนาะตกปลาแล้วก็ไม่เอาแหมทุกคนเนาะอย่างนี้มันน่าเอาหน่อยเพราะว่าอะไร เพราะมันไม่มีหินนะเมื่อกี้มันมีหินนะคะ FC นี่ค่ะ FC พี่ต้องไปนั่งเลือกตรงนั้นเวลาพี่พักเนาะพักกินน้ำโค้กเดี๋ยวพี่จะไปเลือกออก มันมีมันมีหอยอะค่ะทุกคน แม้เราว่าจะลงไปตรงนั้น จะเฟี้ยงเบ็ดมาโดนเรานะ เพราะว่าพี่ยังไม่ตักใต้หินใหญ่นั่นเลยอะค่ะ FC พี่อยากไปตักใต้หินใหญ่เพราะวันนี้มันไม่มีคลื่นมันต้องซ่อนตัวอยู่ ใต้หินใหญ่นะคะไอตัวใหญ่ๆเนี่ยโอ้ยตัวนี้บักเอฟเลยค่ะ FC นี่ค่ะบัก FC พ่อกุ้งแม่กุ้ง โอเคเลยค่ะ ทุกคนเราก็ได้ลบก้นครุของเราแล้ว เดี๋ยวพี่จะเอาตรงนี้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ก็จะกลับไปที่กระเป๋าของเราค่ะ FC เพราะว่าพี่จะไปเอากุ้งใหญ่ๆตามซอกหินดีกว่าเนาะปล่อยเดี๋ยวพี่จะไปฝั่งนั้นเดี๋ยวพี่จะบอกเขาว่า ถ้าตกปลาได้ให้พี่เด้อพี่จะเอาไปทำต้มยำปลาเข็มค่ะทุกคนมันเป็นเหมือนปลาเข็มใหญ่นะมันก็คล้ายปลาเข็มมาแหละแต่มันตัวยาวประมาณสักห้าสิบห้าสิบเอ้ยเออห้าสิบเซนน่ะครึ่งเม็ดเลยนะคะ ตัวตัวเต็มเต็มของมันน่ะ แต่ว่าตัวน้อยๆก็ประมาณสี่สี่เซนสี่สิบเซนถึงเอ้ยสี่สิบสามเซนนะคะทุกคน เดี๋ยวพี่ตักอีกรอบ <laughs> สฟางมินเอือ <laughs> เนาะโอเค <laughs> หิวเอือว่าระวังหู เราลงให้เขาดีกว่าค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปทางของเราดีกว่าเนาะเราไปเอาตุ้งกุ้งตัวใหญ่ที่นั่นดีกว่าเพราะว่าอันนี้ก็ได้แล้ว แต่ว่าตรงนี้มันถ้าได้นี่ก็คือครึ่งถังเลยนะคะ ทุกคน แต่ว่าเขามายืนอยู่ตรงนั้นพี่ได้ตักสองครั้งเองเนาะตักไม่ได้อีกแล้วเพราะว่า เขาอยู่ตรงนั้นค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ลง เดี๋ยวรอให้เขากลับก่อน พี่จะไปเอาฝั่งนั้นค่ะ ตรงที่กระเป๋าพี่ค่ะ FC โอเค เดี๋ยวเราเจอกันฝั่งนั้นนะคะ FC ค่ะ FC ตอนนี้พี่ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะสามทุ่มครึ่งเลยค่ะ ทุกคนมัวแต่นั่งพักนานเนาะทุกคนเนาะตรงนั้นก็ที่พี่เดินออกมาก็มีสาวๆเขาหนุ่มสาวก็ยืนชมวิวอยู่เนาะมีน้องเป็ดอยู่ พี่ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ FC เอ่ยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย